สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านด้วยนะครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องนายชาบูชาแนลครับผม วันนี้เราก็อยู่ในเกม Ark Ultimate Mobile Edition กันอีกครั้งแล้วนะครับผมวู้ฮู้เย่ ก็ต้องขอโทษขออภัยกันด้วยนะครับทุกคนที่ไม่ได้ลงคลิปประมาณ 2-3 วันเลยนะครับ เนื่องจากข้างบ้านของผมเขามีงานนะครับมีงานขาวดำเนาะ ซึ่งเขาก็เปิดเพลง แล้วก็พระสวดอะไรนะครับผมไม่สามารถอัดคลิปได้เลยนะครับทุกคน <laughs> คือถ้าอ่านที่ติดลิขสิทธิ์แน่นอนนะครับผมก็เลยไม่สามารถอัดคลิปได้ก็เลยไม่ได้ลงนะครับทุกคนก็ต้องไปช่วยเขาด้วยเนาะ ก็ EP นี้นะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปจับเจ้า megalosaurus นะครับทุกคน <laughs> ก็เจ้า megalosaurus นะครับจะอาศัยอยู่ในถ้ำนะครับถ้ำที่ผมจะไปก็จะอยู่บริเวณ นี้ประมาณนี้นะครับทุกคนเดี๋ยวผมวงกลมแดงให้ไว้ให้นะ เดี๋ยวผมไปถึงหน้าถ้ำเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับทุกคน ก็อานของน้องนะครับจะสามารถ craft ได้ที่โต๊ะ smithy นะครับเดี๋ยวผมดูให้ว่าเลเวลเท่าไหร่นะครับ เมกาโลนี่นะครับ megalosaurus นะครับจะ craft ได้ตอนเลเวล57นะครับทุกคน ก็จะประกอบด้วยไฟเบอร์นะครับ170นะ hide 320นะครับแล้วก็ metal ingot 30นะครับจะ craft ได้ที่โต๊ะ smithy นะครับทุกคน เดี๋ยวผม craft ไปเลยแล้วกัน <laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันบริเวณหน้าถ้ำนะครับทุกคนโอเคครับ ตอนนี้ผมก็เดินทางมาใกล้จะถึงถ้ำแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับว่าถ้ำอยู่บริเวณไหนนะ ชดึบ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 ฉี นี่นะครับ ผมเปิดแมปให้ดูนะครับ นี่จะอยู่บริเวณนี้นะครับทุกคน จะอยู่เป็นริมหน้าผานะครับติดทะเลเนาะ สังเกตทางปากทางเข้าถ้ำง่ายๆนะครับจะมีแบบ หินไม่ใช่หิน <laughs> เล็กจำนวนมากนะครับทุกคน นี่ แล้วก็จะมีพื้นขาวๆด้วยนะ ผมมาก็จะค่ำแล้วนะครับทุกคนไม่รู้จะจับเจ้าเมกะโลได้ไหมเนี่ย แล้วน้องชอบตื่นตอนกลางคืนด้วยนะ <laughs> เดี๋ยวผมรอให้เช้าก่อนนะครับผมถึงจะเข้าไปเนาะ หรือว่าจะเข้าไปเลย <laughs> กลัวที่ไหนล่ะไปกับลูกกิฟฟินนะครับป้าย โอ้เข้ามาในถ้ำแล้วมีกระตุกเล็กน้อยนะครับ นี่ ไหนนะเมกาโล จุดจุดจุด อุ้ยนี่ไง น้องตื่นพอดีเลยนะครับทุกคน นี่นะครับโอ้เลเวลเท่าไหร่เนี่ย เลเวล55ตัวผู้เหรอ จับดีไหมเนี่ย โอ้โหน้องเห็นแล้วครับ น้องเห็นเราแล้วนะ <laughs> โอ้โหเดี๋ยวมาตอนกลางวันดีกว่านะครับทุกคนจะได้จับน้องง่ายๆนะครับมาตอนกลางคืนนี่น้องตื่นนะไป ลงไปกันเลยนะครับตอนนี้ก็เช้าแล้วนะครับทุกคนผมรอจนเช้านะ ไปทางไหนดี ดูแล้วน่าจะมาทางนี้นะครับ น้องมีหลายตัวนะครับในถ้ำไม่ต้องกลัวนะครับ เฮ้ยเดี๋ยว โอ้โหข้างหน้านี้ตัวอะไรเนี่ย อีกัวน่าหรืออะไรเนี่ย <laughs> ตัวนี้โหดนะครับตีเราแบบโหดเลยนะดังนั้นเราต้องสังหารทิ้งนะครับ ฆ่าทิ้งเลยโอ้โหออกมาโอ้โหเราเพียบเลย ตายคู่เป็นไงล่ะ <laughs> อุ้ยนี่ไงเจ้าเมกาโล เลเวลเท่าไหร่ ส่องดูหน่อย เลเวล90โอเค มาเดี๋ยวเราจับตัวนี้นี่แหละเนาะ เดี๋ยวผมจะให้กิฟฟินไม่ใช่กิฟฟินแทงนะครับทุกคน เป่า passive ไว้โอเค มา เรามาเริ่มจับกันเลยนะครับ ตื่นมา ได้แล้ว อย่าขี้เซา โอ้โหมี2ตัวเหรอหุยโอ้โหเพียบเลย <laughs> โอ้โหเพียบเลยครับทุกคน แล้วไอ้ตัวนั้นเลเวลเท่าไหร่เนี่ย นี่ครับให้กิฟฟินแทงไปนะครับทุกคน เรายิงแบบชิวๆครับหนีแล้ว หนีแล้วหนีแล้ว เอาสลบแล้วครับทุกคน โอ้โหเพียบเลยด้านล่าง โอ้เดี๋ยวผมส่องดูก่อนมีเลเวลเท่าไหร่เนี่ยอันนี้50อันนี้85โอ้โห เพียบเลยครับทุกคน ตัวนี้นะตัวนี้แหละนะครับเลเวล เท่าไหร่เนี่ย95เป็นตัวผู้นะ ไม่เป็นไรให้นอนอยู่นี่แหละเดี๋ยวมีตัวเมียไหมสักตัว ตัวนี้เป็นตัวผู้ตัวเมียเนี่ย ตัวนี้ตัวผู้เลเวล50ไม่เอาอีตัวเมียวิ่งไปไหนเนี่ย โอ้โหเพียบเลย <laughs> 60ตัวผู้ ตัวเมีย145โอเค โอเคโอเคโอเคเรา ฆ่าทิ้งก่อนครับไม่ได้ เกะกะเกะกะ เอาตัวเมียยิงตัวเมียครับโอ้โห อ่ะน้องวิ่งไม่ไหวนะครับทุกคนเพราะว่าเป็นแบบเวลากลางวันเนาะน้องจะวิ่งไม่ไหวนะครับ นี่เราก็วิ่งยิงแบบชิวๆไปเลยนะครับทุกคน อุ้ยอย่าไปตีเดี๋ยวตายไม่ใช่อะไร ไม่ใช่กิฟฟินตายตัวที่เรายิงตัวผู้เราจะตาย โอ้โหเอาหนีแล้วมาสิ มาสิ ยิงตูดไปมาสลบโอเคตายไหมเนี่ยไม่ตายนะ <laughs> ขอเนื้อหน่อยเนื้อ ผมหนักอะไรเนี่ย วางที่นอนในถ้ำได้ไหมเนี่ย วางได้ไหมโอ้ยวางได้โอเคครับ นี่ เดี๋ยวผมนอนเลยนะ อย่าบอกว่าตื่นนะ <laughs> ไม่ตื่นนะครับกิฟฟินขอเนื้อหน่อยลูก มีเนื้อน่องไหมเนี่ยอุ้ยนี่ไง เนื้อน่องนะครับ มาเอาเนื้อน่องมา จับ2ตัวเลยครับทุกคน ผมจะไว้ผสมพันธุ์แบบใช้ลูกเขาดีกว่านะ ตื่นแล้ว1ตัว โอเคได้แล้ว อันนี้ตัวเมียเลเวลเยอะด้วย มา ตื่นแล้วนะครับโอเค ให้เนื้อไปก่อนนะครับทุกคนมาเราได้2ตัวแล้วนะครับเมกาโลดอนเอ้ยไม่ใช่เมกาโลดอน megalosaurus โอ้โห เมกาโลดอนเฉย <laughs> ตัวแรกนะครับได้มาที่เลเวล142นะครับทุกคน เลือดอยู่ที่ 5,000 นะครับแล้วก็ stamina 660 น้ำหนักได้มาที่ 408 นะครับ damage อยู่ที่ 392 นะ speed 100 นะครับเอาเติม damage แล้วก็ stamina หน่อยแล้วกัน สำหรับตัวผู้นะตัวเมีย ได้มาที่เลเวล217 นะครับเลือดอยู่ที่ 9,000 นะ stamina อยู่ที่ 1,200 นะครับ น้ำหนักอยู่ที่ 462 นะ damage อยู่ที่ 392 นะครับ speed 100 โอเคดังนั้นเราเพิ่มเอาเป็น damage น้ำหนัก stamina น่าจะพอสำหรับตัวเมียแล้วใส่อาน อย่าบอกผมครับอ่านมาผิดนะ นั่นไง <laughs> megalosaurus ก็ถูกแล้วนี่ ทำไมอ่ะใส่อานไม่ได้อ่ะ ผมครับอานน้องมาผิดนะครับไม่เป็นไรเนาะเดี๋ยวเรา ให้น้องอยู่นี้แหละโอเคนะครับทุกคน ปล่อยให้น้อง stop นะครับน้องจะได้นอนนะครับเพราะตอนนี้ตอนกลางวันอยู่นะ แล้วผมก็เตรียมผมอยู่นี้ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปเอา artifact กันนะครับทุกคน ไป เดี๋ยวนะตอนนี้อยู่ที่ตรงนี้โอเค เราออกมานี้ครับทุกคน มีตัวนี้อยู่นี่ แล้วจากนั้นนะครับตรงนี้ไม่ใช่นะครับให้เราบินมาตรงกลางตรงนี้นะ นี่ ตรงนี้เลยนะแล้วเราก็บินมานี่นะครับ ผมอยากรู้อันนี้มันตัวอะไรเนี่ยอ๋อเมกาโลเหมือนกัน นี่แล้วเราก็บินตรงมาเลยนะครับทุกคน บินตรงมา แนะนำให้เอานกมานะครับ นี่ ซ้ายมือนี่จะตันทางตันนะครับนี่ให้เราเห็นน้ำเลยนะครับน้ำนี่ให้เราบินมาเลยนะครับ หลังจากนั้นนี่มันจะมีรูให้เราขึ้นนะครับทุกคน นี่เราขึ้นไปเลยนะ ด้านบนผมไม่รู้ว่ามีตัวอะไรหรือเปล่านะเนี่ยแต่ artifact อยู่นี้นะครับ เดี๋ยวก่อนนะผมบินดูก่อน มีตัวอะไรไหมเนี่ย มีตัวอะไรจะได้แบบ สู้นะครับทุกคน อุ้ยเมกาโลตื่นเมกาโลอีเมกาโลอีเมกาโล โอ้กิฟฟินผมจะเต็มละโอ้โหตัวอะไรเนี่ยเต็มเลย ยิงครับ ยิงครับ อุ้ย140เลยเหรอเมกาโลผมฆ่าไปแล้วครับทุกคน นี่เมกาโลไหมเนี่ยเมกาโลเลเวลเท่าไหร่2อุ้ย140ตัวเมีย โอ้ย จะจับอีกไหมเนี่ย ไม่จับดีกว่านะครับทุกคน อีกัวน่า <laughs> อีกัวน่าอีน่ากลัว ว่าจะไม่จับก็ยิงเลยครับทุกคน ให้ตีกิฟฟินดีกว่าให้กิฟฟินแทงนะครับทุกคน แนะนำให้กิฟฟินแทงนะครับ มาเลยยิงตูดครับยิงตูด กิฟฟินผมไหวอยู่แล้ว เอาหนีหนีหนีเหรอ เอาหนี หนีหนีหลับไป <laughs> โคตรเยอะเลยนะครับเมกาโล เดี๋ยวเราไปเอา artifact กันเนี่ยครับ ผมไม่รู้จะมีตัวอะไรโผล่มาไหมเนี่ย คงไม่นะ นี่ artifact นะครับทุกคน artifact can the trainer container artifact container นะครับทุกคน เก็บ artifact ครับ ไป เอาละครับทุกคนตอนนี้นะครับลูกๆของผมก็พร้อมแล้วนะครับเจ้า megalo เนาะ ก็นิสัยใจคอของเขานะครับก็จะเป็นสัตว์ที่นอนกลางวันนะครับทุกคนเป็นไดโนเสาร์ที่นอนกลางวันเนาะ แล้วก็ตื่นในเวลากลางคืนนะครับ <laughs> เหมือนเจ้าชายรัตติกาลเลยปะ <laughs> เดี๋ยววันนี้ผมจะพาลูกๆผมไปบวกนะครับทุกคนเดี๋ยวมาดูท่ากันก่อนดีกว่านะ ถ้าเลื่อนซ้ายจะเป็นการอะไรเนี่ย การคำรามเฉยๆเหรอ เลื่อนบนเป็นอะไร เลื่อนขึ้นบนเป็นกัดหรืออะไรเนี่ย เลื่อนซ้ายเป็นคำรามนะครับโจมตีก็นี่กดตรงๆก็จะเป็นโจมตีกันเป็นการกัดนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปลุยกันในถ้ำกันเลยนะครับทุกคน เพิ่มน้ำหนักก่อนแล้วกันน้ำหนักน้อยจัด ไป โอเคครับก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้เนาะในการจับเจ้า megalosaurus นะครับทุกคนนี่ น้องเป็นไดโนเสาร์ที่อาศัยอยู่ภายในถ้ำนะครับ เป็นไดโนเสาร์ที่ชอบนอนในตอนกลางวันนะครับแล้วก็จะตื่นออกล่าในตอนกลางคืนนะ <laughs> จะมีพลังมากเลยนะครับในตอนกลางคืนสำหรับเจ้า megalosaurus นะครับทุกคน ก็ถ้ำนี้ก็นอกจากมีเจ้า megalosaurus แล้วนะครับก็ยังมีไดโนเสาร์อีกตัวเนี่ยมันเหมือนตัวตะกรวดนะครับทุกคน <laughs> ผมไม่รู้ชื่ออะไรนะแล้วก็จะมี artifact ด้วยนะครับสำหรับถ้ำนี้เนาะนี่ artifact นี้นะครับ Artifact of the Cunning นี่นะครับทุกคน artifact นะ <laughs> ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับทุกคน ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง N.Chra BU Channel กันด้วยนะครับทุกคน ใครมีข้อเสนอแนะหรือข้อซักถามอะไรก็คอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างคลิปนะครับสำหรับคลิปนี้ลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับวู้ฮู้ เย่